Youpik คืออะไร สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่ที่ MA DEE CHANNEL นะครับ จะพูดถึงเรื่องของ Youpik ครับ Youpik คืออะไร Youpik คือแอปพลิเคชันไลฟ์สไตล์การช้อปปิ้งออนไลน์รูปแบบใหม่ในเครือ Lazada สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการช้อปปิ้งและสนุกกับการได้แชร์ ได้ชวนเพื่อน เพื่อสร้างชุมชนการช้อปปิ้งที่ชาญฉลาดให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ที่มีสินค้าทั่วไปของกินของใช้ในบ้าน อุปกรณ์ไฟฟ้าจากแบรนด์ต่างๆ ให้คุณสามารถที่จะกดสั่งซื้อในแอปได้เลย เขาจะมาส่งสินค้าให้ถึงบ้านเลย Youpik นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นสุดยอดนวัตกรรม ซึ่งสามารถรองรับความต้องการของนักช็อปชาวไทย <coughs> ผ่านเทคโนโลยีระดับโลก พร้อมนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายจากแบรนด์ชั้นนำจากทั่วโลกอีกด้วย แล้วทำไมมันถึงน่าสนใจ Youpik เป็นแอปแบบ Affiliate Marketing คือรับโปรโมทสินค้าจากแบรนด์ต่างๆ ที่ขายใน Lazada แล้วรับค่าคอมมิชชั่น แต่ไม่มีการโฆษณาตามทีวี โฆษณาออนไลน์ก็แทบจะไม่มี เขาเลือกที่จะให้ส่วนแบ่งเป็นคอมมิชชั่นกับคนที่ใช้แอป หรือแนะนำสินค้าต่อให้เพื่อน แทนที่จะเอาเงินไปทุ่มกับการโฆษณา ผลที่ได้ก็คือ win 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 ทุกฝ่าย แอปขายของได้ ลูกค้าได้ของคุณภาพ และได้ส่วนลด คนที่โปรโมทได้ส่วนแบ่ง คุณคงรู้แล้วว่า Youpik คืออะไร ตอนนี้ผมจะบอกข้อดีข้อเสียแบบละเอียดว่าทำไมคุณต้องมีแอปพลิเคชัน Youpik ข้อแรกเลย ซื้อของปกติได้แต่ของ แต่ซื้อกับ Youpik ได้เงินคืน ปกติเวลาคุณซื้อของได้เนี่ยก็ได้แต่ของ แต่ซื้อกับแอป Youpik คุณจะได้เงินคืนด้วย พูดง่ายๆคือ ซื้อของได้ถูกกว่า เงินคืนที่ซื้อสินค้าก็จะได้รับโอนเข้าบัญชีธนาคารเลย ไม่ใช่แค่เป็นเครดิต เอาไว้ซื้อของอย่างเดียว ประการที่ 2 ใช้ดีบอกต่อ แชร์สินค้าให้เพื่อนสั่ง เราได้ส่วนแบ่ง หลายเหตุผลในการเลือกซื้อสินค้าส่วนหนึ่งมาจากการบอกต่อของคนรอบตัว ตรงจุดนี้เองทำให้ Youpik มองว่า ในเมื่อเราซื้อสินค้าตามคำแนะนำของคนรู้จักทำไมคนที่บอกต่อถึงไม่ได้รับค่าตอบแทนบ้าง ถ้าคุณแชร์สินค้าที่มีขายในแอปพลิเคชัน Youpik ไปในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ มีคนกดที่ลิงก์นั้นและสั่งซื้อ คุณจะ มีค่าคอมมิชชั่น ตามแต่ละสินค้า เช่น ถ้าเพื่อนของคุณหาสินค้าอะไร คุณก็แค่แนะนำแล้วส่งลิงก์จาก Youpik ไปให้ ถ้าเขาสั่งเรา เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น หรือถ้าคุณมีเพจ หรือขายของอยู่แล้ว จะแค่เอาสินค้าใน Youpik ไปขาย แต่แทนที่จะต้องลงทุนสั่งของ คุณสามารถรับออเดอร์มาก่อนแล้ว ค่อยมากดสั่งในแอป ซึ่ง Youpik จะจัดการส่งสินค้าไปให้กับลูกค้าของคุณเลย หรือที่เรียกว่าขายของไม่ต้องสต็อก Drop Shipping ถ้าคุณไม่อยากขาย คุณก็สามารถทำเว็บไซต์ขึ้นมาให้คนกดสั่งซื้อไม่ต้องคุย หรือถ้าคุณเป็น ยูทูบเบอร์ คุณก็ทำรีวิว แนะนำสินค้าได้เลย แล้วก็แปะลิงก์สินค้า Youpik ไว้ใต้คลิป แล้วแค่บอกให้คนไปซื้อ แค่นี้คุณก็ทำเงินได้แล้ว โดยไม่ต้องขายของเลย ประการที่ 3 โปรโมทแอปพลิเคชัน แนะนำเพื่อนมาได้เงินเหมือนกัน คุณคงไม่อยากเก็บแอปดีๆแบบนี้ไว้คนเดียวแน่เลย และ Youpik ก็เช่นกัน เขาเลยมีค่าคอมมิชชั่นให้คุณถ้าคุณชวนเพื่อนหรือคนอื่นมาใช้แอปพลิเคชันนี้ วิธีคือคุณแค่บอกต่อคนอื่นเกี่ยวกับ Youpik แอปขายของที่ซื้อของได้เงินคืน โปรโมทสินค้า โปรโมทแอปก็ได้เงิน ชวนเขามาสร้างรายได้กับ Youpik แค่นี้คุณก็จะได้รายได้จากแอปพลิเคชันนี้ สิทธิพิเศษในการเป็นสมาชิก นอกจากการซื้อสินค้าอะไรก็ตามแล้ว ได้รับเงินคืน หากมีการแชร์ลิงก์ให้เพื่อน เมื่อมีคนกดซื้อผ่านลิงก์ของเรา เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น สำหรับบางคนที่มีจำนวนผู้ติดตามเยอะ สามารถได้ค่าตอบแทน 5-6 หลักก็มี ทำไมคุณต้องเข้าร่วม Youpik คงเห็นแล้วว่าแอปพลิเคชัน Youpik ทำเงินได้ ทุกวันนี้การเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์มีแต่ความเสี่ยง คนที่ไปรอดมีน้อย แค่คิดว่าจะลงทุนขายของเองก็ ขาดทุนแล้ว เพราะไม่มีอะไรการันตีว่าจะขายได้จริงไหม แต่ Youpik สามารถให้คุณโปรโมทสินค้า เอาไปขายได้เลยแบบไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องวุ่นวายเรื่องหลังบ้านด้วย เพราะเขาส่งสินค้าให้เลย เราโปรโมทอย่างเดียว และเราสามารถบอกต่อวิธีหาเงินแบบนี้ได้ทำให้เราได้เงินด้วย ใครไม่อยากทำเงินกับระบบที่ดีๆแบบนี้ เพราะฉะนั้น Youpik มีจุดขายเยอะมากให้คุณเอาไปแนะนำต่อ อีกอย่างคุณไม่ต้องรักษายอด มีแค่ซื้อสินค้า Youpik ซึ่งก็เป็นสินค้าแบรนด์ที่เราจะต้องใช้อยู่แล้ว จากนั้นเราก็โปรโมทสินค้าและแอปพลิเคชัน Youpik ได้ตลอดไป อยากหยุดก็หยุด แต่หากคุณหยุด แต่ทีมงานภายใต้องค์กรหรือชุมชนของคุณยังมีการซื้อสินค้าอย่างต่อเนื่อง คุณก็จะมีรายได้อย่างต่อเนื่อง ที่เรียกว่า Passive Income เพราะคุณจะได้รับ 15% จากองค์กรของคุณ หรือชุมชนของคุณทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะชวนเอง หรือมีการชวนกันต่อๆไป และหากเพื่อนของคุณที่คุณชักชวนโดยตรงขึ้นตำแหน่ง คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นรายละ 4,000 บาท หรือ 20,000 บาท ตามตำแหน่งของเพื่อนของคุณ ส่วนแผนรายได้อย่างละเอียดให้ติดตามในการนำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ ทุกคนสามารถซื้อสินค้าจาก Lazada โดยผ่านแอปพลิเคชัน Youpik ที่มีสินค้ามากกว่า 5 ล้านรายการ โดยมีสิทธิพิเศษ เหมือนกับการซื้อสินค้าบน Youpik เช่นเดียวกันทุกประการ สรุปสั้นๆเกี่ยวกับ Youpik Youpik เป็นแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ในเครือ Lazada มีจุดเด่นซื้อของเองได้เงินคืน แชร์สินค้าแล้วได้เงิน ชวนเพื่อนก็ได้เงิน สร้างรายได้ออนไลน์ได้ Youpik ให้โอกาสเราทำธุรกิจโดยโปรโมทสินค้าแบรนด์ดังระดับโลก ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า ไม่มีค่าสมาชิกรายเดือน เราแชร์สินค้าให้เพื่อนเห็น เขาสั่งก็ได้ส่วนลด เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่น ชวนเพื่อนได้ไม่จำกัด และมีการชวนกันต่อๆไปทำให้องค์กรและชุมชนของคุณมีขนาดใหญ่ทำให้ทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้น คุณเองก็มีรายได้ตามขนาดขององค์กรของคุณ ถือว่า Youpik เป็นแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ยุคนี้จริงๆ ทำให้เราซื้อของได้ถูกกว่า และเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการหารายได้ เพราะไม่จำเป็นต้องลงทุนก็ทำเงินได้แล้ว แค่ซื้อสินค้าจาก Lazada ผ่านแอปพลิเคชัน Youpik สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน Youpik สามารถที่จะกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง ศึกษารายละเอียด และสามารถติดตั้งแอปพลิเคชัน Youpik ได้ฟรี สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ